เป็นคำถามที่คนไทยอยากทราบเหมือนกันว่ามันมีผลอะไร ทำไมต้องมาเถียงกันเรื่องปิดเปิดด่าน การปิดเปิดด่าน มันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจ ของภายในประเทศเขมร เพราะ ทรัพยากรสินค้าส่วนใหญ่ไปจากประเทศไทย การปิดด่าน ทำให้คนไทยไปเล่นการพนันไม่ได้ การปิดด่าน ทำให้คนไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้ คนไทยบางส่วน ข้ามไปเขมรเพื่อ ไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกันเอง มีทั้งบ่อนคาสิโน และ ที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียตลอดแนวชายแดนไทยเขมร สินค้าบางส่วนปูนซีเมนต์ น้ำมัน จะกลับมาทำร้ายทหารไทย บางส่วน แล้วทำให้ เขาไม่เดือดร้อน รบกับประเทศไทยเขาก็อยู่ได้เพราะ เขามีอยู่มีกินตลอด นี่คือเหตุผลทำไมต้องปิดด่าน มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านพูดว่า ผลประโยชน์ของชาติต้องมาก่อน มาก่อนประโยชน์ส่วนตน พี่น้องที่ค้าขายกระทบ ครับแต่พี่น้องบางท่านให้สัมภาษณ์ว่า พวกฉันนี่ ยอมให้ปิดด่าน ขอให้ประเทศไทยรบชนะเท่านั้น นี่ครับเหตุผลที่ว่าทำไมเรามาเถียงกันปิดเปิดด่านการเปิดด่านคือทำให้เขาเข้มแข็ง น้ำมันก็จะเข้าปูนซีเมนต์ก็จะเข้า เครื่องอุปโภคบริโภคก็จะเข้าไปจากประเทศไทยทั้งนั้น นี่ครับเหตุผลพี่น้องอาจจะไม่ทราบ การพนันก็คนไทยนี่แหละไปเล่นทั้งหมด บ้านแตกสลายขาด เงินหมด ขับรถเข้าไป ขากลับเดินกลับ เพราะว่ารถ ถูกยึด นี่ไงครับ สิ่งมัวเมาเป็นผลประโยชน์ของใครไม่ทราบ แม่ทัพถึงพูดเสมอว่าคิดให้ดี เรื่องด่านคิดให้ดีครับ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เล่าให้พวกเราฟังว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ขอให้พวกเราได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร รัฐบาลเขาอาจจะมีเหตุผลเขาต้องฟังอย่างไรอะไรอย่างไร ขอให้พวกเรามีสติในการรับรู้ข่าวสาร แล้วก็ช่วยกันดู ช่วยกันดูประเทศไทยของเรา หนึ่งเสียงรวมกันมันก็หลายเสียงแล้วนะครับ นี่ครับเหตุผล ขอบคุณมากครับ